สวัสดีค่ะ วันนี้ Sakorn Channel จะมาปลูกแคคตัสนะคะ แคคตัสต้นน้อยๆ เพิ่งได้มานะคะ ได้มาสองกระถางนะคะ แต่ว่ามีสามต้นเนาะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ เราก็เตรียมกระถางแล้วก็ดินปลูกนะคะ ลำต้นติดกันนะคะ เอาออกยาก ก็เลยต้องเอาใส่น้ำล้างก่อนนะคะ แล้วค่อย แยกออกนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ ออกเป็นสองต้นแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาลงปลูกในกระถางและดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ตั้งลำต้นให้ตรงนะคะ แล้วก็กึ่งกลางกระถางเนาะ แล้วค่อยเอาดินที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยรอบๆ แล้วก็กดให้แน่น ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ประมาณแน่นประมาณกลางๆนะคะ กระถางที่สองก็ทำเหมือนกันนะคะ ตั้งลำต้นกึ่งกลางกระถางนะคะ แล้วค่อย เอาดินโรยรอบๆ แล้วกดเบาๆนะคะ แล้วก็กด รอบๆลำต้นนะคะ กดเบาๆนะคะ กดเบาๆแล้วก็ เอาไม้นะคะ เขี่ยดินออกจาก ลำต้นเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วสองกระถางนะคะ ต่อไปนะคะ ทำเหมือนสองกระถางที่แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามกระถางนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและให้กำลังใจ Sakorn Channel นะคะ คลิปนี้ Sakorn Channel ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ